พี่เขาประสบความสำเร็จ อย่าให้แม่ผิดหวังนะลูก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 
แม่
หืม
ผมเหนื่อย
ใครๆเขาก็เหนื่อยกันทั้งนั้นนั่นแหละ ใครๆเขาก็เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ ลองมองคนพิการไม่มีแขนมีขาสิ เขายังสู้เลย
เราเครียดที่บ้านว่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอะ สนใจเราหน่อยดิ
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟ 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 โอเคไหมเนี่ยแก เป็นไรเปล่า เครียดอะไรเล่าให้ฉันฟังก็ได้แก
ที่บ้านเราแฟนเราไม่มีใครยอมรับฟังเราเลยเว้ย